ไม่ได้ติดต่อหาพ่อหรือตัดไปเลยไม่เคยสนใจใยดีว่าพ่อจะเป็นยังไงแต่พอมาเข้าวัดหลวงพ่อก็สอนว่าถ้าไม่มีพ่อแม่คือเราเกิดมาไม่ได้ถ้าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่คือเราต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่
เวลามาเกิดเป็นมนุษย์ต้องมีบิดามารดาและก็เป็นมนุษย์เท่านั้นจึงจะสร้างบารมีได้เพราะนั้นผู้ให้กำเนิดกายมนุษย์นี้จึงเป็นผู้ที่มีพระคุณอันสูงส่งเราจะต้องระลึกนึกถึงท่านเมื่อใดได้นำท่านมาสู่แสงสว่างเปลี่ยนจากความเห็นที่ไม่ถูกต้องมาเป็นความเห็นถูกได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องให้รู้จักการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาอีกทั้งได้บวชให้ท่านด้วยช่วยปิดอบายไปสวรรค์ให้ท่านแนะนำให้ท่านได้เข้าถึงธรรมอย่างนี้จึงจะเป็นการแทนคุณพระคุณท่านอย่างถูกหลักวิชาและสมบูรณ์
สำนึกไงเรายังมีพ่อนะกลับไปเมืองไทยก็ตั้งใจว่าจะติดต่อหาพ่อชวนพ่อมาวัดพ่อก็มาก็ชวนพ่อไปที่หน้าเจดีย์ไปกราบพระมหาเจดีย์พุทธเจ้าล้านพระองค์ตรงนั้นก็กราบขอขมาพ่อบอกพ่อนะลูกตอนนี้เข้าวัดแล้วอยากให้พ่อเลิกดื่มเหล้าตั้งแต่บัดนั้นพ่อถือศีลห้าเลิกเหล้าได้หมดแล้วพ่อก็เข้าวัดด้วยก็สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน แม่ก็คิดว่ามันไม่ปกติแล้วนะใช้ชีวิตทางโลกน้อยลงจะไปทางธรรมเราก็คือไม่อยากพูดอะไรมากเดี๋ยวจะทะเลาะกันกับแม่เอาบุญเป็นหลักให้บุญช่วยตามที่หลวงพ่อสอนมีบุญใช้บุญให้เป็นเราก็นั่งสมาธิอธิษฐานขอให้ครอบครัวเข้าใจพยายามส่งภาพไปให้แม่ดูนะว่านี่มาวัดมาสวดมนต์นั่งสมาธิช่วยเหลืองานพระพุทธศาสนาจนบัดนี้แม่ตอนนี้สนับสนุนแต่ไม่ให้เงินมาทำบุญด้วย ก็มีแฟนไปเที่ยวกรุงเทพด้วยกันประมาณ 3-4 โมงคนเต็มเลยใส่ชุดขาวมานั่งทำไมพี่คนนึงเขาก็เดินมาบอกน้องๆนั่งนะเดี๋ยวจะมีพระธุดงค์เดินมาพันกว่ารูปนะแล้วก็มีหลวงปู่ทองคำมาด้วยเขายื่นดอกกุหลาบให้เราก็นั่งตรงข้างทางตรงนั้นเลยพอเห็นพระเดินมาแล้วพอเห็นเทวรถของหลวงปู่โอ้โหความปลื้มไม่รู้มันมาจากไหนได้โปรยดอกกุหลาบเป็นคำว่าสาธุตั้งแต่องค์แรกจนถึงองค์สุดท้ายสิ่งแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนตั้งแต่บัดนั้นเข้าวัดตั้งแต่ปี57จนถึงบัดนี้ ดูทุกวัน DMC ตัวเองยังดื่มน้ำเมาอยู่นะหลวงพ่อบอกต้องรักษาศีลห้าเราก็ไม่รู้นะว่าศีลห้าคืออะไรตื่นมาทำวัดเช้าก็จะมีอาราธนาศีลห้าเราก็ไปศึกษาถ้าทำผิดศีลต้องไปอบายนะฟังหลวงพ่อเล่าเรื่องกฎแห่งกรรมโอ้ถ้าเรายังทำแบบนี้ต่อไปนะชีวิตเราจะไม่ดีต้องไปอบายเห็นภาพเจ้าหน้าที่เขาลงทัณฑ์คือเรากลัวนรกก็เลยมาตั้งใจรักษาศีลห้าเรื่องเที่ยวยังไม่ได้เลิกแต่เลิกดื่มน้ำเมาก่อนพอตั้งใจเข้าวัดจริงๆจังๆทุกสิ่งทุกอย่างก็ตัดได้หมด เลิกเลยค่ะเลิกทำบาปทุกอย่างคำสอนของหลวงพ่อความตายไม่มีนิมิตหมายตายไปเอาไปได้แค่บุญกับบาปอดีตที่ผิดพลาดหลวงพ่อบอกให้ลืมให้หมดอย่าคิดกลับไปทำสิ่งนั้นอีกหลวงพ่อเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีสอนให้ลูกทำแต่ความดีให้สร้างบารมีให้เยอะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เลยหันหน้าเข้าวัดทำทานรักษาศีลห้าตอนนี้วันพระก็ศีลแปดที่สำคัญคือรักการปฏิบัติธรรมมากนั่งสมาธิวันละ5 ชั่วโมงการนั่งสมาธิทำให้เรารู้จักคำว่าความสงบภายในคือจากเมื่อก่อนนี่เป็นคนที่แบบมีอารมณ์ขึ้นง่ายอารมณ์ชั่ววูบพอมานั่งสมาธิอารมณ์แบบนี้จากมากก็คือลดน้อยลงจากลดน้อยลงก็คือไม่มีเลย หลวงพ่อเป็นต้นบุญต้นแบบให้ลูกทุกอย่าง หลวงพ่อสอนให้ลูกทำดีลูกก็ทำดีชีวิตของลูกเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆเลยเพราะเรารู้จักการสั่งสมบุญบารมีรู้จักแก่นสารของชีวิตรู้จักเป้าหมายหลักของชีวิตก็อยากบอกหลวงพ่อนะคะว่าลูกจะทำทุกๆบุญให้ได้ดีที่สุดให้ดียิ่งๆขึ้นไปแล้วก็ขอน้อมถวายบุญทุกบุญแด่หลวงพ่อด้วยนะคะกราบขอบพระคุณหลวงพ่อสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าค่ะ